ครับคลิปนี้ผมจะสอนเกี่ยวกับการเติมเงินเข้า G Wallet นะครับและโอนเงินออก G Wallet นะครับโดยผ่านแอปพลิเคชันแอปเป๋าตังนะครับ ครับวิธีการโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เราก็กดเข้าไปตรงแอปเป๋าตังนะครับไม่ว่าจะเป็น Google หรือ iPhone หรือว่า Android ก็เหมือนกันนะครับก็คือต้องเข้าแอปนี้นะครับ กดเข้าไปเลยปุ๊บ จะเจออะไรครับเจอรหัสผ่านใช่ไหมครับก็คือรหัสที่เราทำการตั้งตอนที่เราสมัครนั่นเองครับก็คือหกหลักของผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กดเข้าไปเลยครับหลังจากนั้นจะเจออะไรครับเจอหน้าจอหลักหรือไอคอนหลักนั่นเองเราก็เข้าไปที่คำว่าอะไรครับ G Wallet ครับผม เข้า G Wallet เราเข้าอะไรครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้ผมมีตังค์กี่บาทสิ่งแรกเราต้องรู้ว่าเราจะมีเงินหรือเปล่าไม่มีเห็นไหมครับ ชื่อผม เงินที่มีครับเงินใน wallet ก็คือในกระเป๋าตังค์ไม่มีสักบาทครับมีศูนย์บาทเราต้องเติมใช่ไหมครับเราก็เข้าไปตรงเติมเงินเข้า G Wallet ครับ กดเข้าไปครับพอเข้าเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราเลือกธนาคารครับผม เลือกเลยก็อันนี้คือเพื่อนๆใช้ธนาคารอะไรอยู่หรอครับตอนนี้ ของผมใช้เป็นกรุงเทพผมก็กดเข้ากรุงเทพครับแล้วคราวนี้เขาจะให้เลือกวิธีการโอนเงินเข้า นะครับ G Wallet ว่าเราจะเลือกใช้วิธีไหนมันก็มีทั้งหมดสามวิธีก็คือวิธีแรกก็คือแอป ผ่านแอปนะครับแอปพลิเคชันส่วนที่สองก็คือ คิว อาร์ พร้อมเพย์ส่วนที่สามก็คือตู้ เอ ที เอ็ม นะครับในสามวิธีเนี้ยจริงๆคือมีวิธีการทำแล้วก็เขามีการแจกแจงละเอียดไว้ชัดเจนนะครับแต่ผมใช้วิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือ คิว อาร์ พร้อมเพย์ครับผมกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ อาจจะเห็นรายละเอียดข้างล่างครับอันนี้ไม่ต้องคืออันนี้ผมสอนวิธีลัดไปเลยนะครับก็คือว่า เครื่องจะทำการแอปเป๋าตังจะทำการสร้าง คิว อาร์ code ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับหลังจากนั้นเราทำอะไรครับเราก็เอามือถือของเราครับที่มี internet banking ครับ อันนี้ก็คือ ธนาคาร กรุงเทพนะครับที่ผมจะทำการโอนเงินเข้า G Wallet นะครับผมก็ทำการกดเข้าไปก่อนเลยครับกดเข้าบัวหลวงครับ ครับหลังจากผมเข้ามาแล้วนะครับก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะครับซึ่งบางคนก็อาจจะต้องใส่รหัสผ่านเข้ามานะครับเพราะนี้เป็น internet banking นะครับพูดง่ายๆก็จะเข้ามาสู่หน้าจอหลักก็จะมีชื่อผมครับหลังจากนั้นเราทำอะไรเราไม่ต้องสนใจอย่างอื่นครับเราไปตรงคำว่าสแกนนะครับซึ่งถ้าเผื่อเป็นธนาคารอื่นก็จะมีเหมือนกันนะครับคำว่าสแกนเรากดคำว่าสแกนเลยครับ พอสแกนจะเห็นหน้าจอรูปไอคอนนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราจะเอาหน้าจอนี้ไปทำอะไรครับหน้าจอนี้เราจะไปทำการสแกน คิว อาร์ code ที่อยู่ในแอปเป๋าตังครับที่แอปได้ทำการสร้างขึ้นมานะครับ นี่ครับเข้ามาแล้วครับ เห็นไหมครับ บัญชีผมมีอยู่ ศูนย์จุดสี่เก้า สตางค์ครับผมเราก็โอนตามนั้นเลยครับโอนดูซิว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับเราก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ ศูนย์จุดสี่เก้า ครับ แบบนี้ครับหลังจากนั้นกดตกลงครับผม แล้วก็ตอบไปครับ แล้วกดยืนยันไปเลยครับ เรียบร้อยครับทำในการสำเร็จผมโอนเงินเข้านี่เห็นไหมครับผมเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังแล้วแล้วมาต่อไปผมจะสอนวิธีการโอนเงินผ่านแอปธนาคารนะครับแล้วก็ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับก็คือ เข้าไปเลือกนะครับแอปเข้าไปเลือกธนาคารนะครับว่าเราต้องการธนาคารไหนนะครับของผมจะโอนผ่านธนาคารกรุงเทพนะครับผมมากดธนาคารกรุงเทพนะครับ กดเข้าไปเลยครับสังเกตไหมครับเป็นหัวข้อแรกนะครับที่เลือกมันจะดีดขึ้นมา คิว อาร์ ตู้อันนี้ไม่ต้องสนใจครับเพราะผมจะสอนกับเรื่องแอปเราก็ดูแอปอย่างเดียวครับก็กดเข้าไปแอปบัวหลวง M-Banking ซึ่งตัวนี้จะเปลี่ยนตามตามธนาคารที่เลือกนะครับขอแต่ของผมเป็นกรุงกรุงกรุงเทพนะครับก็จะขึ้นเป็นบัวหลวงนะครับ กดเข้าไปเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับจะขึ้นอะไรครับจะขึ้นเป็นรหัสของ G Wallet ของผมนะครับก็มีตัวเลขเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับอันนี้ให้พักหน้าจอนี้ไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเราต้องทำอะไรครับเราไปที่โทรศัพท์มือถือเราแล้วก็เข้าไปอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของเรานะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับในการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันนะครับ โดยผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนะครับก็จะมีขั้นตอนบอกชัดเจนนะครับ อันนี้คือผมโอนผ่าน ธนาคารกรุงเทพนะครับก็จะใช้แอปบัวหลวง M-Banking นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นรายละเอียดของบัวหลวงขึ้นมาหมดครับหลังจากนั้นครับเขาก็บอกว่าให้ไปยังเมนูเติมเงินจากนั้นเลือกเติมเงินพร้อมเพย์หรือ e-wallet ครับผม อันนี้คือเขาบอกว่าเติมเงินพร้อมเพย์หรือ e-wallet นี่คือหมายความว่าก็แล้วแต่ว่ามันจะขึ้นคำไหนนะครับถ้าขึ้น e-wallet ก็กด e-wallet ถ้าขึ้นเงินพร้อมเพย์ก็กดเติมเงินพร้อมเพย์ครับครับตอนนี้ก็มาที่โทรศัพท์ของเรานะครับซึ่งมีอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนะครับอยู่นะครับผมก็บอกว่าผมจะเติมเข้าบัวหลวงใช่ไหมครับผมก็กดเข้าไปเลยครับแอปบัวหลวงนะครับกดเข้าไปเลย รอสักครู่ครับหลังจากนั้นก็จะเห็นไหมครับเห็นไอคอนขึ้นมาใช่ไหมเราต่อมาเราเข้าอะไรครับโอนเงินไม่ใช่ครับเราเข้าตรงคำว่าเติมเงินนะครับกดเข้าไปเลย พอเติมเงินปุ๊บเดี๋ยวจะเขาจะให้เราใส่รหัสเพื่อทำการ เติม ครับผมแล้วต่อมาเราจะเลือกหัวข้อไหนล่ะครับหัวข้อขึ้นเต็มไปหมดเลย เลือกไม่ถูกใช่ไหมครับไม่ต้องกังวลครับง่ายมากครับเรากดคำว่าเติมเงินพร้อมเพย์นะครับ เพราะว่ารายละเอียดในแอปพลิเคชันของเป๋าตังเขาบอกไว้นะครับว่าไม่เจอ e-wallet ก็คือเติมเงินพร้อมเพย์เรากดเติมเงินพร้อมเพย์เข้าไปครับ เสร็จปุ๊บเรียบร้อยครับเห็นไหมครับว่าเราต้องใช้อะไรครับ เราต้องใช้ หมายเลข e-wallet สิบห้าหลักครับหมายเลขสิบห้าหลักนี้มาจากไหนครับเอามาจากในแอปเป๋าตังครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองครับเนี่ยศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดเนี่ยเนี่ยสิบห้าหลักครับเราทำการกรอกเข้าไปครับผม ครับก็หลังจากเราทำการกรอกหมายเลข e-wallet นะครับที่อยู่ในแอปเป๋าตังไปแล้วสิบห้าหลักนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปครับผมจะใส่ไปหนึ่งบาทเท่ากันนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็กดตกลงครับ แล้วก็ บันทึกเราก็ไม่ต้องบันทึกอะไรก็ได้ครับเรากดต่อไปได้เลยครับ หลังจากเรากดเติมเงินเข้าไปแล้วนะครับก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็กดยืนยันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทำรายการสำเร็จครับ ก็จะขึ้นหน้าจอนี้นะครับ ครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนวิธีการถอนเงินจาก G Wallet นะครับ จาก G Wallet ก็คืออย่างแรกนะครับ เราต้องเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ หลังจากนั้นเราเข้า G Wallet นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ใน G Wallet ของผมอยู่ที่หนึ่งบาทสี่สิบเก้าตังค์นะครับ เราก็โอนตังค์นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นคำว่าโอนเงินครับผม กดคำว่าโอนเงินเข้าไปครับ พอเงินเสร็จปุ๊บ เราจะทำไงต่อครับ เราก็อาจจะเลือกโอนผ่านธนาคารนะครับ แต่ถ้าเผื่อโอนผ่านธนาคารเพื่อนๆต้องมีต้องมีหมายเลขบัญชีครับผม ซึ่งอาจจะไม่สะดวก เพราะว่าเนื่องจากว่าหมายเลขบัญชีธนาคาร ผมว่าคงจำกันไม่ได้ครับ ยกเว้นว่าอาจจะความจำดีก็แล้วแต่ครับ อันนี้ก็โอนใช้วิธีนี้ก็ได้ครับ แต่ของผมจะโอนผ่านพร้อมเพย์นะครับ ผมก็จะใส่หมายเลขพร้อมเพย์ผมเข้าไป ก็คือเบอร์โทรผมนั่นเอง คือหมายเลขพร้อมเพย์คือเบอร์โทรผมนะครับ หลังจากนั้นก็กดเสร็จสิ้นครับ เห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น เงิน wallet มีบาทหนึ่งบาทสี่สิบเก้าสตางค์ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่จำนวนเงินนะครับ เข้าไปครับ ก็คือกรอกตัวเลขเข้าไปเลยนะครับ ของผมก็หนึ่งบาทสี่สิบเก้าตังค์ครับ ผมใส่เข้าไปเห็นไหมครับ ตัวเลขขึ้นมา หลังจากนั้นกดยืนยันครับผม แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งนึงนะครับ เป็นยืนยันการโอนเงินนะครับ เราก็ตรวจสอบว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ เขาจะให้เราใส่รหัสพินครับ รหัสพินคือรหัสอะไรครับ รหัสที่ทำการเข้าแอปเป๋าตังค์นั่นเองครับ ของผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับผม เรียบร้อยครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การโอนเงินออกนะครับ จากแอปเป๋าตังครับ ครับ ผมก็สรุปแล้วกันนะครับ ว่าเกี่ยวกับวิธีการโอนเงินเข้าและโอนเงินออกของ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ก็เห็นวิธีที่ผมทำแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่ามีทริคนิดนึงนะครับว่าการโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ คือจะโอนกี่บาทก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ โอนได้เลยนะครับ แต่โอนเงินออกเนี่ยจะต้องมีเงินตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไปนะครับ ถึงจะโอนออกได้นะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นโอนไม่ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ เพิ่งหัดใช้แอปเป๋าตังหรือไม่เคยใช้แอปเป๋าตังมาก่อน หรือว่าต้องการที่จะหาวิธีว่าจะทำยังไงถึงเราจะใช้แอปเป๋าตังได้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ